ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ชาวราศีธนูนะครับนะมีดาวประจำตัวนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดี ตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะ นั่นหมายถึงว่าชาวราศีธนูคุณก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของสื่อออนไลน์นะครับมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆนะครับเข้ากับคนหมู่มากในลักษณะต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตา แล้วดาวพระอาทิตย์เองนะครับนะท่านโยกเกณฑ์นะครับไปถึงดาวพฤหัสที่เป็นตัวของเราเอง นะและดาวพระอาทิตย์เองท่านมาจากเจ้าเรือนสุภะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ย ไปดำเนินการไปเดินทางก็มีการปลอดภัยราบรื่นนะครับนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาเจ้านายนะมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับอย่างสูงเลยสำหรับชาวราศีธนูนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะส่วนดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับโหอันนี้แบบว่าสุดยอดจริงๆนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีนะครับและยังกุมกับดาวพระ ศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะมีมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงิน และตัวของเราเองเนี่ยยิ่งขันอาสาไปแก้ไขปัญหาไปแก้นู่นแก้นี่ให้คนอื่นเนี่ย ยิ่งทำให้เกิดเงินเกิดทองเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินไปเจอกับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับนะเขาต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นจุดที่ให้คุณอยู่นะครับนะถึงแม้ดาวพระศุกร์เองท่านจะเดิน องศาพักหรือเดินองศาถอยหลังก็เหอะนะครับนะแต่ถือว่าการเงินของชาวราศีธนูดีมากลาภผลดีมากนะครับก็ขอให้แก้ไขปัญหาลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าจะเป็นจุดที่นะครับนะให้คุณกับดวงชะตาแบบว่าอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีธนูนะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองกับดาวเจ้าเรือนการงานนี่เป็นดาวดวงเดียวดัน ดวงเดียวกัน <laughs> ก็คือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ไม่ต้องอะไรเลยทับลัคนาทั้งคู่เลยเอาดาวเจ้าเรือนคู่ครองก่อน นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาทับลัคนาแล้วไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองจีบใครเลใครชอบใครนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงแต่ ในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันวันพุธเนี่ยนะครับระวังนิดนึงนะครับนะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เองเนี่ย ท่านเข้าฤกษ์ไม่ดีท่านเข้า พิษนาคนะครับแต่ว่าดาวประจำตัวของเราเองดันเข้าภพดีก็คือเข้านวังปุเอกมหัทโนแห่งฤกษ์นะมันมันก็หักล้างไปในตัวนะนะครับนั่นหมายถึงว่ามันก็อาจจะ คือคนที่มีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีอาจจะไม่สำเร็จนะครับนะแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีเป็นปกติผมมองว่าสำเร็จนะครับเนื่องจากว่าดาวพระพุธเองคือตัวเราเอง นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของเราเองนะครับเนี่ยมาหาเราแล้วไปกุมกับดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยผมถือว่าโอเคเลยนะสำเร็จก็ชอบใครรักใครอะไรยังไงเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะครับนะแล้วหลังจากนั้นในวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เราจะเข้าโจโรฤกษ์แล้วนะครับก็จะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อการต่อสู้แข่งขันการช่วงชิงลักษณะต่างๆนะครับหลังจากนั้น นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเรานะครับจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรในวันอาทิตย์นะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าจะเป็นช่วงที่เนื้อหอม <laughs> วันอาทิตย์นี้เนื้อหอมมากๆเลยชาวราศีธนูนะครับนะรวมทั้งคู่ค้ารวมทั้งคู่หุ้นส่วนรวมทั้งคู่สัญญาด้วยนะนะครับเข้ามาอยู่ในเรือนนี้มันมันสัมพันธ์กันเยอะแยะมากเลยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจมีทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับนะ ก็ถือว่าถือว่าโอเคเลยนะครับนะแต่บางท่านนะครับนะถ้าเกิดว่าบังเอิญดาวเจ้าเรือนคู่ครองบังเอิญเป็นกาลกินีก็ระมัดระวัง คนที่เข้ามาจะมาเอาเงินเอาทองคุณนะ <laughs> ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนแบบ เอ่อต้องดูทักษะนะว่าว่าเป็นยังไงนะครับนะให้สังเกตตัวเราเองก็ได้ นะถ้าคนเข้ามาในลักษณะเอามาให้เราอ่ะแสดงว่าดาวพระพุธเราให้คุณแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาเอาก็แสดงนะเป็นกาลกินีนะก็ต้องรู้จักนะครับเอาตัวรอดให้ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเอาละนะครับส่วนเรือนการงานในช่วงของสัปดาห์นี้ก็ยังให้คุณกับดวงชะตานะดาวเจ้าเรือนการงานมาทับลัคนาและไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าชาวราศีนะครับธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ นะเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามีปฏิสัมพันธ์อะไรยังไงเนี่ยได้หมดแต่ก็อาจจะอาจจะหงุดหงิดหน่อยในช่วงสามวันแรกนะครับนะอาจจะดีลงานไม่ลงตัวหรืออะไรแต่มันได้อยู่แล้วเพราะว่า อย่างที่ผมบอกดาวพระพุธของเราเองเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเกรงใจเพราะเราเข้านวังปลูกเองนะครับนะถือว่าถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณแหละนะครับส่วนดาวพระอาทิตย์ที่เอ่อเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นนวังพิษอาจจะติดขัดกันในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือติดในเรื่องของการอนุมัติอะไรต่างๆนะแต่ว่าเราอะได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะก็มันอาจจะไม่ได้เลยแต่มันอาจจะยังติดติดขัดขัดยังอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าโอเคหลังจากนั้นในวันอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานจะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนั่นหมายถึงจะเป็นช่วงที่เรางานเยอะงานมากงานดกนะครับนะแล้วก็จะมีพวกออเดอร์สินค้านู่นนี่นั่นเข้ามาให้เราแบบโหทำงานกันจนมันเลยอ่ะ <laughs> ก็ต้องบอกว่า ชาวราศีธนูในช่วงของสัปดาห์นี้ก็ เป็นจุดที่นะครับนะให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเดินดีถือว่าผ่าน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนการงานดาวพระพุธก็ถือว่าผ่านนะครับนะก็ต้องบอกว่าผ่านหมดเลย <laughs> ตัวเราเองก็วิ่งอยู่ในเรือนสหชาก็ผ่านอีกนะครับนะก็หมดเลยสี่ผ่านนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม หากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับด้านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเข้าไปนิดนึงก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับผมเกตุเก้าดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน หกสิบสี่ ก็ล่อไป สิบสี่ ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะ เยอะมาก อาจารย์อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไง เขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ